โอเคค่ะแล้วก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะที่แม่น้องข้าวหอมมีโอกาสได้ทำวันนี้สองคลิปเลยนะคะอ่ะธนบัตรประเทศนี้เป็นประเทศอะไรคะแม่น้องข้าวหอมก็นานๆได้เห็นทีประเทศนี้ให้เพื่อนๆดูกันจ้ะนี่ด้านหลังประเทศรวยค่ะ ประเทศนี้คือธนบัตรประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะหรือที่เราเรียกว่าสวิสฟรังก์นะคะเป็นธนบัตรใบหนึ่งพันซึ่งของเขานะคะจะมีเส้นพวกนี้นะคะพวกนี้ถูกพิมพ์นูนค่ะเราสัมผัส จะมีความนูนค่ะของเส้น แล้วก็ตรงแถบวิงๆของเขาสามมิติตรงนี้ค่ะ พิมพ์หนานะคะ มันมันจะหนากว่าช่วงตรงอื่นจะมีนี่ค่ะจะเห็นความหนาของเขาจะหนาอยู่ช่วงนึงค่ะเนื้อกระดาษหนา นี่คือเสียงกระดาษของเขานะคะหนาสำหรับ หนึ่งพัน สวิสฟรังก์นะคะ เวลาเราทำการซื้อขายแลกเปลี่ยน ห้ามสกปรกนะคะ ห้ามเลอะเทอะ ห้ามมีรอยหมึก ห้ามมีรอยปากกาธนบัตรขาวสะอาด ห้ามชำรุด เพราะฉะนั้นจะทำการแลกเปลี่ยนยาก หรือว่าจะทำการแลกเปลี่ยนไม่ได้เลยนะคะ อืม ของเขาจะวิงวิงพิมพ์โน แล้วก็ตรงนี้ของเขาอะค่ะ นูน ต้องสัมผัสนะคะ เราจะสัมผัสได้ว่ามันถูกพิมพ์นูนเนี่ยจะพิมพ์นูนค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ เวลาอยู่ในแสงสีม่วงเขาหน้าตาเป็นยังไงอ่านี่เมื่อหนึ่งพันสวิสฟรังก์อยู่ในแสงสีม่วงนะคะ เราจะเห็นเส้นใยธนบัตร แล้วก็รูปโลกของเขาเมื่อเราออกมา เมื่อเราใส่เข้าไป เราจะเห็นชัดเจนนะคะความแตกต่างอืมเมื่อเราออกมานะคะเมื่อเราใส่เข้าไป แตกต่างค่ะ สวยงาม อืม ประเทศนี้ใบหนึ่งพันใบเดียวของเขา สามารถแลกของเราใบพันของเราได้ โดยประมาณสามสิบเก้าใบนะคะสามสิบเก้าใบสี่สิบใบประมาณนั้นเลยค่ะถือมาหนึ่งพันใบเดียวแลกของเราได้ประมาณสามสิบเก้าถึงสี่สิบใบเพราะฉะนั้นมันเป็นธนบัตรที่มีมูลค่ามากการซื้อขายแลกเปลี่ยนเราจะต้องตรวจดูให้ดีถึงความสะอาดว่าปลอมหรือไม่ปลอมสะอาดหรือไม่สะอาดชำรุดหรือเปล่าถ้ามันมีตำหนิหรืออะไรถ้าไม่มั่นใจก็ควรจะถามหัวหน้างานหรือไม่ก็ถ้าไม่ชัวร์ก็ตีคืนนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นมูลค่าสูงไม่งั้นเดี๋ยวเราจะต้องชดเองจำเลยสวยค่ะหนึ่งพันสวิสฟรังก์อยากจะมีโอกาสไปเที่ยวประเทศเธอสักครั้งบ๊ายบาย